สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ก็เป็น EP 3 เช่นเคย ถึงขบวนการที่จะล้มช่างใหญ่ของเรา นะครับ ก็เลยมา จัดต่อไม่รอแล้วนะ EP ต่อไปเดี๋ยวจะขาดตอน นะครับ เดี๋ยวมันจะขาดตอน นะครับ นี่คือขบวนการที่จะล้มช่างใหญ่ของเราสิครับนะ เดี๋ยวผมจะมา อ่านให้ FC ฟังนะครับนะ ล่าสุดนะครับ มีการส่งคลิปนี้นะครับนะไปให้สื่อเดียว ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในสื่อช่องนี้ อยู่เป็นสื่อของตุ๊กติ๊กนะครับ ตุ๊กติ๊กของเรานี่เอง นะครับ กระบวนการของ อียานตลาดไทย ซึ่งขบวนการที่จะทำร้าย จะล้มช่างใหญ่ของเรา แล้วก็ล้มยูทูบเบอร์ที่อยู่ใกล้ชิดนะช่างใหญ่ของเรา นะครับ ผมได้เห็นข้อความนะครับ ผมได้เห็นข้อความแล้วผมก็ได้เห็นแชทหลุดนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตปิดหน้านิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น EP ที่ 3 นี่เป็นแชท EP ที่ 3 ซึ่ง มีการส่งข่าวนะครับนะทักไปใน inbox นะครับนะ ของ นักผู้ประกาศข่าวชื่อดังคนหนึ่งในช่องของตุ๊กติ๊กนะครับ ในสื่อของตุ๊กติ๊กนะครับนะ ฝากให้ฟังคลิปนะครับ ช่างใหญ่ด่าผู้หญิง หยาบคายมาก ซึ่งมันจะส่ง เหมือนกัน ทั้งรายการโหนแล้วก็รายการอีอังคาร ซึ่งเป็นเพจดัง ซึ่งจะส่งเหมือนกันก็จะเป็น คือมันจะส่ง แบบเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน นะครับ ส่งไป3ช่องใหญ่ มันจะเป็นข้อความเดียวกัน นะครับ อยากฝากคลิปนี้ของนายนะครับ ช่างนะครับ ค่ะ เขาไลฟ์ราวๆวันที่ 9 ตุลาคม 66 ตลอดไลฟ์นะครับ ด่าทอดิฉัน นะครับ ที่เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งตรงข้ามและเป็นหนึ่งในทีมงานแอดมิน FC ของทนายดังคนหนึ่ง นะครับ ในตอนที่ ทนายดังนะครับทำคดีให้เขาดิฉันมีหน้าที่คืออ้างอ่ะ นะครับ คืออ้างไปเรื่อย นี่คือกระบวนการก็เป็นส่งเหมือนกันส่งข้อความเดียวกัน แต่ว่าส่งไปใน3สำนัก นี่คือสำนักที่3ที่อี ยานตลาดไทยนะครับ ผู้ที่ระยำตำบอลที่สุดได้ส่ง คลิปหลักฐาน ซึ่งเป็นคลิปเดียวกัน ก็คือส่งให้3รายการดัง ได้ออกมาโจมตีช่างใหญ่ ซึ่งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ใดๆทั้งสิ้น นะครับ นะและผมนะครับ ได้ดูนะครับข้อความแชทหลุดได้อ่านละเอียด เรียบเรียงให้กับ FC ทุกท่านได้ฟัง นะครับ นะ นะครับทุกท่านได้ฟัง เพราะฉะนั้นนะครับนานี้คือเป็นรายการที่ อียานตลาดไทยได้ส่ง ข้อมูล ไปให้กับ สื่อใหญ่อีกหนึ่งช่อง ซึ่ง เราก็ทราบพอดีเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับว่าช่องไหน นะครับก็จะเป็นขบวนการที่จะล้มยึดเครดิตเป็นการยึดเครดิตที่ระยำตำบอลที่สุด ในแง่ดีของช่างใหญ่เรามีแต่ทำไมมันถึงไม่ส่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะพี่ครับสิ่งดีๆของช่างใหญ่เรามันไม่เคยส่งเลยแต่มันเอาเรื่องระยำตำบอล ส่งให้ครับ แต่เรื่องระยำตำบอลนั้นมันมีที่มาที่ไป โดยการยุยงปลุกปั่นของยานตลาดไทยพี่พยายามยั่วยุให้ช่างใหญ่ของเราออกมาตอบโต้และจะนำคลิปทุกอย่าง ออกไปให้สื่อใหญ่ขยี้ แต่สื่อใหญ่เขาก็มีจรรยาบรรณพอ นะครับ สื่อใหญ่เขาก็จะมีจรรยาบรรณพอที่จะ ออกมาพูดข่าวหลักฐานทุกอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ยานตลาดไทยทำนั้นนี่คือกระบวนการที่จะล้มโดยการยืมมือสื่อใหญ่ๆ นะครับเพื่อที่จะมายึดเครดิตช่างใหญ่ของเรา ไอ้สิ่งดีๆของช่างใหญ่ในคลิปทำบุญทำไมไม่นำเสนอบ้าง ไม่เอาไปให้เขาบ้างครับยานตราไทย ทำไมไม่เอาไปให้เขาบ้างครับผมถามหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้คือกระบวนการที่จะล้มล้างช่างใหญ่ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จแต่วันนี้เรามีข้อมูลมีหลักฐานแชทหลุด นะครับ เรามีข้อมูลหลักฐานแชทหลุดด้วยการส่ง นี่ครับ ไปให้กับรายการต่างๆนานาซึ่งผมดูแล้วนะครับนี่คือ มันจะเล่นกันแบบได้ให้ช่างใหญ่ของเรามีที่ยืนในสังคมเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ก็ฝากซี่ครับเป็นกำลังใจกับช่างใหญ่ครับ กับคุณนายสวนผักครับ ใครจะว่ายังไงใครจะอะไรเราไม่ต้องสนใจเราทำดีต่อไป ตอนนี้ช่างใหญ่ก็ปิดวาจา นะครับตามสัจจะ นะครับ เรื่องราวที่เป็นเกิดขึ้นทุกอย่างคือผู้หญิงคนนี้ครับอียานตลาดไทย อีเลระยำตำบอลคนนี้ที่พยายามส่งข่าวบิดเบือนไปให้สื่อใหญ่ ให้เข้าใจนะช่างใหญ่เราผิด ทั้งที่ช่างใหญ่เราไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น นะครับ ผมนะครับ ก็อยากให้สื่อใหญ่ไปดูคลิปของอียานตลาดไทย กับสิ่งที่มันทำระยำตำบอลเอาไว้ นะครับ ที่มันออกมาด่าพ่อแม่เขา ออกมาด่าพ่อเขา มันอ้างครับ มันอ้างว่ามันไม่ได้ด่าลูกเขา มันบอกอ้างว่ามันแค่ยกตัวอย่าง ถ้าลูกคนอื่นตายแล้วจะรู้สึกยังไง มันอ้างเอาข้อนี้มาอ้างครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันด่าเขาครับ นะครับ และช่างใหญ่เราก็ไม่เคยพูดถึงเจ้าแม่ที่ดาวอังคารมานานเนิ่นนานแล้ว นะครับ ไม่เคยพูดถึง เลย นะครับ แต่นี่ก็พยายามที่จะปลุกปั่น ยั่วยุโทสะต่างๆนานา ใครพลาดก็ต้องตกเป็นเหยื่อของมัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ครับ เราก็ได้รู้ชัดเห็นแจ้ง นะครับ ถึงกระบวนการที่จะล้มช่างใหญ่ของเรา เพราะฉะนั้นจะจับมือไปด้วยกันครับ <coughs> จับมือไปด้วยกัน ใครจะพูดอะไรใครจะว่าอะไร ไม่ต้องไปสนใจครับ <coughs> ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เราก็อยู่ของเราแบบนี้ครับ จับมือให้แน่นๆหมาเห่าอย่าเห่าตอบครับ ถ้าเราเห่าตอบเราจะเป็นหมาอีกหนึ่งตัว นะครับก็ฝากให้คิดพิจารณา คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย เขาอยากให้สังคมเข้าใจการที่ผมออกมานั่งเล่าข่าว อยากให้สังคมเข้าใจว่ามันมีขบวนการที่บิดเบือนข้อเท็จจริง แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย คุณได้ลองมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะเชื่อคุณได้เห็นกับสิ่งที่คุณเห็น ด้วยตาคุณเอง